เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ใน MRT แล้วนะครับ พบกับช่อง MaskKitten นะครับ วันนี้ผมก็กำลังจะไปกันดั้มเบสนะครับ ไปกับน้องชายผมนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าถึงอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวอัปเดตอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ขอนั่ง MRT ไปก่อนนะ ที่ไม่อยากแต่งตัวเพราะอะไรนะ
เพราะผมหล่อครับครู
อ๋อหล่อหล่อเกินไป
เขาบอกว่าถ้าแต่งตัวแล้วมันคง
ตอนนี้ก็ อ๋อ
สาวๆรุมล้อมอะไรเงี้ย
สาวๆรุมจีบเลย
ใช่
ตอนนี้ก็กำลังรอ MRT อยู่นะครับ ทีวีแล้ว
ไม่มีแต่
อ๋อ มันมีนาทีบอกด้วยเหรอ
มี
ถามจริง
ตอนนี้ มีบอก
เดี๋ยวขอเดินไปดูแป๊บหนึ่งครับ
A few moments later.
เอาครับ ตอนนี้ก็ถึงสยามเซ็นเตอร์แล้วนะครับ ที่อยู่ของThe Gundam Base นะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะเดินเข้าไปนะเท่าที่เห็นนี้ก็จะมีกันดั้มตัวใหญ่ๆนะครับ อยู่ข้างหน้า แล้วก็ถ้าใครติดอยู่ในคลิปนี้ขอโทษด้วย เดี๋ยวกำลังจะเดินเข้าทางเข้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่กันดั้มเบสแล้วนะครับ <laughs> จริงๆมันยังไม่เห็นสัญลักษณ์หรอก ตอนนี้ผมก็ อยู่กับพี่ผมที่เป็นไกด์นะครับ ในร้าน อ๋อ อันนั้นร้านพี่ทำงานเหรอ นี่นะครับ โคตรจ้าบไอ้สัตว์ <laughs> โคตรเฟี้ยว The Gundam Base นะครับ นะครับ บรรยากาศคร่าวๆของกันดั้มเบสนะครับ Perfect Grade โคตรสวย สวยสาดนะครับ บาบาทอสหลายๆร่างนะครับ แล้วก็จะมีนี่ The Golden Gundam จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมจะพยายามไม่รบกวนคนอื่นนะครับ จะถ่ายแบบเงียบๆอยู่คนเดียวนะ สวยมาก ไอตัวนี้ป่ะที่เคยพูดใน stream ไม่รู้ว่าตัวไหน ที่มันแถมปืนยาวใช่ไหมอันนี้ตัวที่ผมมีนะ
เออ นั่นแหละ
ไม่อยากได้เนี่ย จริง
สีฟ้านี่
ๆ อ๋อ
มีสามเกรดเลย
เดี๋ยวไล่ถ่ายไปเรื่อย เราจะค่อยๆไล่ไปให้ดูนะครับ นี่
แล้วมึงไม่กดอ่าน
ชื่ออะไรวะ กดแล้ว <laughs> ฟูมินะ
ตัวนี้สามตัวนี้
หัวโปก อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ
แล้วก็แถมดีคอน้ำให้
นี่อันนี้น่าสนใจสัตว์เลย ยูนิคอร์ ทำสีทอง อ๋อ เป็นสีทองมาให้ด้วย
limited
นี่นะครับ ถ้าใครสนใจซื้อได้ อู้ RG ด้วย RG นี่ราคา ขี้แตกอะ ต่อทีนี่มีจนอะ
บาบาทอส limited
แม่งโคตรย้อนแสงอะมุมเนี้ยว่าอยู่ทำไมเขาแบบไม่ค่อยถ่ายมุมนี้กันเว้ยเวลาผมดู แม่งย้อนแสง ว่าไปยังไม่ได้ไล่ตอบ Q&A สักคำถามเลยนะ เดี๋ยวไว้ตอบ
ก็
ท้ายคลิปแล้วกัน
178
นี่โคตรสวย ตัวพวกนี้คือ limited หมดเลยใช่ไหม
ใช่
สวยสวย
ก็จะมีอันเนี้ย
นี่ครับนี่ก็คือกันดั้มคาลิบานนะครับที่กำลังจะเข้า ส่วนอันนี้คาริไม่บานอะไรอ่ะ เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายของคลิปนะครับผมจะมาตอบ Q&A นะครับพอดีตอนที่อยู่ใน The Gundam Base อ่ะ ร้านมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผมกลัวที่จะไปรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะครับเพราะฉะนั้นขอยกมาท้ายคลิปแล้วกัน Q&A ครับคำถามแรกนะครับ <laughs> พอดีจะไม่เอ่ยชื่อคนถามนะครับมันขึ้นเป็นแบบ user อ่ะuser G อะไรก็ไม่รู้แหละ Q&A นะครับ RG ตัวต่อไปที่พี่อยากต่อคือตัวอะไรตัวต่อไปจริงๆที่อยากต่อก็จะเป็น God Gundam นะครับแต่ตอนนี้ก็ ได้นูฟุกุโอกะมาผมไม่รู้ว่าเขาเรียกร่างอะไรเหมือนกันนะที่มันมีบ้องข้าวหลามอยู่ข้างหลังอะตัวต่อไปก็น่าจะต่อตัวนั้นนะครับแต่ถ้าตัวที่อยากนะครับก็คือ God Gundam นะครับโอเค ต่อไปนะครับก็ Q&Q กันดั้มภาคแรกที่ดูจบคือภาคอะไรชอบภาคไหนที่สุดปรพี่เวียดกันดั้มใครจะชนะนะครับขอตอบอันหลังก่อนเลยต้องเป็นพี่อยู่แล้วนะครับที่จะชนะกันดั้มโอเคส่วนกันดั้มภาคแรกที่ดูจนจบนะครับภาคแรกเลยจริงๆก็ เป็นกันดั้มภาคซีดนะเท่าที่จำได้นะครับกันดั้มภาคซีดแต่ถ้าชอบที่สุดเหรอ ผมรู้สึกผมจะชอบพวกกันดั้มบิลไฟเตอร์มากกว่านะ ผมรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยเครียดดีนะครับดูแล้วมันก็สนุกสนุกเพลินๆนะ สำหรับผมถ้าชอบ Build Fighter มากที่สุดนะครับแต่ถ้าดูภาคแรกอะไรดูจบเนี่ยจะเป็นภาคซีดนะครับ Q&A คำถามต่อไปนะครับพี่สูงเท่าไหร่ อันที่2นะครับพี่รู้จักกันดั้มตั้งแต่ตอนไหนส่วนคำถามข้อที่3นะครับ ถ้า อะไรนะถ้าไม่ใช่การตั้งต่อกันพาหรือนอนอ๋อแบบจัดท่าตั้งท่านอนใช่ไหมจะชอบทำท่าอะไรที่สุดโอเคเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับผมสูง175นะครับเป็นคนที่สูงประมาณกลางๆนะครับไม่ได้ค่อนไปสูงมากอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนรู้จักกันดั้มตั้งแต่ตอนไหนเหรอเอาจริงๆก็รู้จักตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับก็ จะพูดว่าไงดีมันเด็ก เด็กเด็กแบบเด็กอ่ะผมไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้ชอบกันดั้มนะครับแบบเวลากันดั้มมันฉาย ทางการ์ตูนขับนะครับผมก็จะเลื่อนหนีตลอดนะไปดูช่องอื่นตลอดนะครับที่มันไม่ใช่กันดั้มถ้าเริ่มชอบกันดั้มเลยจริงๆช่วงประมาณป .2 ป .3 นะครับตอนนั้นไปเล่นเกมกันดั้มแคปซูลนะครับหลังจากนั้นก็เลยชอบดูกันดั้มนะครับเริ่มชอบพวกตัวกันดั้มมากขึ้นนะครับ จนมาต่อกันพานั่นแหละโอเคส่วนถ้าไม่ได้จัดท่านั่งอะ นั่งจัดท่ากันพา ไม่ใช่การต่อคืออะไร <laughs> ชอบอ่ะงั้นปกตินะครับผมก็จะเอาใส่ action base แล้วก็จะเป็นท่าเหมือนอยู่บนอวกาศอะไรประมาณนี้นะคงนึกภาพกันออกใช่ไหมเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกัน โอเคขอไปที่คำถามต่อไปเลยนะครับ Q&A อะไรที่ทำให้พี่สนใจกันดั้มได้ คำถามนี้ครับถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเกมกันดั้มแคปซูลนะครับเป็นเกมแรกเลยที่ผมได้เล่นแล้วก็ ชอบกันดั้มขึ้นมานะครับรู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะกันดั้มอะไรแบบเนี้ยก็ไปนั่งดูนะครับQ&A พี่ชื่ออะไรครับไม่เห็นค่อยได้พูดแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับโอเคอันนี้อาจจะเหมือนยังไงไม่ได้ดูทุกคลิปเพราะว่าผมก็ไม่ได้พูดทุกคลิปนะครับชื่อของผมชื่อยูนะครับ ส่วน อายุเท่าไหร่อายุ22นะครับตอนนี้ก็23แล้วเพิ่งเลยวันที่9มานะครับผมอายุ23แบบบริบูรณ์แล้วนะครับผม โอเคงั้นขอไปที่คำถามต่อไปเลยนะครับ Q&A อยากรู้ที่มาของชื่อช่อง MaskKitten ได้ยังไงเหรอ จะพูดว่าไงดีเมื่อก่อนอ่ะผมชอบดูพวกช่องเกมนะครับแบบว่า ช่อง Hard Rocker ช่อง Robeker ช่อง Belifer อะไรแบบเนี้ย <laughs> ซึ่งมันแบบลงท้ายด้วย3คำอะไรแบบนี้ไงผมซึ่งตอนนั้นนะผมอยากหาชื่อช่องอะไรแบบนี้มากผมก็เปลี่ยนเป็นราคัสเซอร์นะครับตอนนั้นนะแต่ว่า ไม่รู้สำหรับผมแม่งดูแบบแปลกๆอ่ะแล้วผมก็เลยอยากหาอะไรที่มันเป็นชื่อของตัวเองดีกว่านะครับที่เราแบบคิดเองจนตอนนั้นอ่ะผมชอบพวกตัวอักษร M ตัวอักษร T อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ว่าชื่ออะไรอ่ะมันมีตัว M กับตัว T บ้างแต่ตอนแรกอ่ะคือตัดตัว T ทิ้งไปแล้วเพราะว่าผมอยากได้ชื่อว่า Mask Cat นะครับหน้ากากแมวอะไรแบบนี้แต่ผมดูแล้ว ไม่ค่อยชื่อมันไม่ค่อยเนี่ยผมก็เลยลองหาคำว่าลูกแมวนะครับคำว่าลูกแมวนะครับมันคือคำว่าอะไรสรุปมันก็คือคำว่าทิกเทนนะครับผมก็เลยลองใช้ Mask Ticken นะครับแล้วมันก็มีตัว TT ด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าชอบว่ะชื่อ Mask Ticken นะครับผมก็เลยเอามาตั้งชื่อช่องนะครับช่อง Mask Ticken หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างมาสคอตอะไรแบบนี้นะครับQ&A พี่ว่าปีกกันดั้มตัวไหนสวยที่สุดครับฮ่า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  สำหรับผมถ้าปีกตัวไหนสวยที่สุดก็เอาแค่ปีกใช่ไหม จะเป็นปีกของ R Wing EW นะครับ ที่เป็นปีกนกอันนี้ผมชอบที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ตัวปีกของกันพานะครับอันนี้คือชอบที่สุดแล้วจริงๆสำหรับไอปีกของกันพาแต่ถ้าถามว่า ถ้าตัวไหนแบบ อยากใช้ปีกของตัวไหนมากกว่านะครับในการต่อสู้ก็คงเป็น Strike Freedom <laughs> นึกชื่อมันอยู่ Strike Freedom นะครับ เพราะว่าปีกมันอะเป็นดากรูไงมันทำให้ต่อสู้ได้ดีประมาณนี้นะครับสำหรับ Q&A คำถามก็มีประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากกว่านี้นะครับสำหรับถ้าใครอยากถามอะไรคลิปหน้าก็ลองถามมาได้นะเผื่อรวบรวมคำถาม โอเค วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วครับ หลังจากที่พาชมกันดั้มเบสก็จะเป็นประมาณนี้ <coughs> สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย